ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราอยู่โรงพยาบาลเราจะไม่เดียวดายอีกต่อไปนะคะ จะลุกขึ้นมาแต่งหน้านะคะ ให้สภาพเราแบบว่าดูไม่เป็นเด็กที่โทรมนะคะ เริ่มด้วยการที่ลงคอนซีลเลอร์นะคะแล้วก็ตบปัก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 ลงไปนะคะ ลุควันนี้นะคะก็จะแต่งหน้าให้ดูฉ่ำ glow นะคะ เหมือนกับว่าแบบเราได้รับน้ำเกลือรับสารอาหารมาอย่างเพียงพอมากนะคะ ต่อกันด้วยลง blush on นะคะ สีที่ใช้ก็จะเป็นโทนแบบชมพูแต่ว่าออก coral นิดนึงนะคะ รู้สึกว่าตัวเองแบบแต่งหน้า coral แล้วหน้าดูสว่างกว่าตอนที่แต่งชมพูเยอะๆนะคะ แล้วก็ทาสีตาสีเดียวกันนะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างตาเลยนะคะ วันนี้จะแต่งให้อ่อนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ต่อด้วย blush on นะคะ สีที่ใกล้เคียงกับสีตาที่สุดนะคะ ปัดไปทั่วแก้มเลย แล้วก็มาต่อกันที่ contour นะคะ ซึ่งฮูปแบบเป็นคนที่ถือคติว่า เวลาจะ contour หรือว่าเวลาจะ shading หน้าอะไรเงี้ย ต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้จมูกหายไปเลย แล้วก็กรอบหน้าหรือว่าแบบว่าโหนกแก้มหายไปให้หมดเลยค่ะ เหลือแต่ตากับปากนะคะ นี่เป็นยังไงบ้าง จุ๊บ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  <coughs> ไว้อายนะคะ แล้วเราก็ต่อด้วยเขียนคิ้วค่ะ แล้วก็ต่อด้วย dolly eye นะคะ ซึ่งแบบลุคนี้มันจะขาด dolly eye ไม่ได้เลยจริงๆ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ สิ่งนี้ค่ะทุกคน คือหนูอยากยกให้เป็นแบบว่าอีกหนึ่งอันแบบ favorite of the year 2024 มากทุกคน มันสิ่งนี้มันมหัศจรรย์มากเลยอะต่อด้วยกรีดตานะคะ จะกรีดตานิดๆหน่อยๆนะคะให้ดูธรรมชาติที่สุด ไม่ยาว ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ แล้วก็ต่อด้วยย้อมคิ้วค่ะ ต่อไปนะคะ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าขนตาคือมงกุฎของใบหน้านะคะ หนูก็เลยจะปัดขนตาแล้วก็จับชอชุบชุบชุบถือคติว่าขนตาต้องปักคิ้วเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ complete นี่ชึบ <laughs> ก็นี่นะคะ อ่ะ ไม่จบนะคะ ไปกันต่อที่กลบปากนะคะ ให้สีปากมันดูธรรมชาติเหมือนมันไม่แดงมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โอ้ยชอบมาดูคนมันแบบ แล้วก็ต่อด้วยไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ก็คือปัดไปทั้งหมด ทั้งหน้าตาอะไรก็ตาม เพราะมันดูธรรมชาติมากอะทุกคน มันแบบพวกนี้มันคือแบบ ช้ำ <laughs> อันนี้คือ finish look นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่หยุดแค่นี้ค่ะ เราก็ไปกันต่อที่ลอนผมนะคะ เราจะปล่อยให้หัวเราฟูแบบนี้ไม่ได้นะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า นับ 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 เย้ นี่นะคะก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ